안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าใน solo stage กันต่อเลยนะครับกับ Money นั่นเองในคอนเสิร์ต Born Pink นะครับ Blackpink Born Pink World Tour LISA X MetLife Stadium นั่นเองนะครับโชว์เดี่ยวของลิซ่าในวันนี้ก็ยังคงปังตาแตกเช่นเคยนะครับกับ Money นั่นเองโซโล่ของลิซ่าที่เด็ดมากๆเรียกได้ว่ากระแทกตากระแทกใจอินเตอร์แน่นอนลิซ่ามากับชุดใหม่ด้วยนะครับทุกคนเป็นชุดที่สวยแล้วก็เลิศมากๆ มีความเป็น Blackpink เลยนะครับชุดสีชมพูตัดกับสีออกแบบว่าเข้มๆออกแนวดำๆหน่อย แต่ก็ไม่เชิงสีดำขนาดนั้นถ้าหากว่าดูไม่ผิดเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบสีน้ำตาลเข้มๆนะครับซึ่งเป็นชุดที่สวยแล้วก็เลิศมากๆ มีการปักเลื่อมเอยใดๆเอยเนี่ยคือเล่นแสงไฟบนเวทีมากเวอร์และก็ออกแนวแบบว่าเป็นมือปืนสาวนะครับเป็นนักรบสาวซึ่งลิซ่าใส่ชุดอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยมันเข้ามากๆเลย สาว Avengers ของเรานะครับที่มีพลังพิเศษเป็น charisma บนเวทีได้มาทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่านี่แหละคือโชว์เดี่ยวของลิซ่าที่ทั้งโลกรอคอยแน่นอน Drop some money กันทั้งฮอลเลยนะครับเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มตั้งแต่เปิดขึ้นมาจนถึงจบแฟนๆเนี่ยร้องเพลงตามลิซ่ากันแบบสนั่นหวั่นไหว ไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของเพลงกันแน่ท่อน Everyone Silence ก็ยังคงเป็นตำนานสืบต่อกันไปในทุกๆคอนเสิร์ตของจริงนะครับ Everyone Silence เงียบและก็กรี๊ดขึ้นกระหึ่มทันทีหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยร้องเพลงต่อโชว์วันนี้ลิซ่าก็คือเล่นหูเล่นตาเก่งมากนะครับมีความเป็น inner ตัวแม่ตามฉบับของลิซ่าเลยไม่มีผิดไม่มีพลาด Energy สำหรับ Money ของลิซ่านั้นก็ยังคงดีเป็นเพลงของลิซ่าที่แบบทำให้ทั้งโลกเนี่ยต้องชอบต้องฟังอยู่บ่อยๆ แน่นอน ใครที่ได้ดูโชว์ของลิซ่าแล้วเนี่ยเราเชื่อเลยว่าจะต้องประทับใจเพราะว่าลิซ่าเล่นที่ไหนกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมไม่มีน้อยลงเลยนะครับไม่ว่าจะเหนื่อยจะป่วยยังไงก็ตาม แต่ว่าถ้าหากถึงเวลาโชว์ลิซ่าก็ยังใส่เต็มที่อยู่เสมอ ครั้งนี้ที่ MetLife Stadium เองก็เช่นเดียวกันลิซ่าก็ยังสร้างตำนานของโชว์เดี่ยวของตัวเองไปเรื่อยๆเลยนะครับพูดถึงโชว์เดี่ยวของลิซ่า Money โซโล่กันไปแล้วนะครับแอบมาแวะพูดถึงลุคของลิซ่าในรอบ sound check กันบ้างดีกว่า sound check วันนี้เนี่ยแฟนๆคือชอบลิซ่ามากๆลุคนี้เท่บาดใจนะครับกับเสื้อของ Celine ที่เป็นแบบ crop โชว์เอวพริ้วเอวหวานของลิซ่าเอวบางๆ ของหนูตาลิสของเรานะครับแล้วก็กางเกงยีนแบบพับหัว ซึ่งมันเก๋มากๆเลยทรงผมของลิซ่าก็เก๋มากด้วยนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ทำผมยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมายลุคนี้แฟนๆบอกว่าภูริสเขาเท่ซะเหลือเกิน ไม่คิดว่าลิซ่าเนี่ยจะขึ้นมา sound check ได้เท่ขนาดนี้ หายไปหลายวันคิดถึงมากๆ กลับมาเจอกันครั้งนี้ลิซ่าก็ยังสวย ไปทะเลใส่ชุดว่ายน้ำมายังไงผิวดีมากเลย ดูแลตัวเองดีเต็มที่แจกรอยยิ้มความสดใสในรอบ sound check ให้กับแฟนๆกันแบบทั่วหน้าเลยนะครับลิซ่าสดใสร่าเริงแบบนี้แฟนๆเห็นแล้วก็สบายใจ เพราะว่าเพิ่งเกิดเรื่องราวประเด็นดราม่ามาลิซ่าไม่ได้ผิด แต่ก็ ถูกโจมตีกันไปเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่าลิซ่าก็ยังคงยิ้มได้แบบร่าเริงจริงๆนะครับ แฟนๆ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็หายกังวลกันไปบ้าง แต่ว่าก็ยังคงปกป้องลิซ่าอยู่ดี เพราะว่าก็ยังมีคนตามมาโจมตีลิซ่าอยู่นะครับ ยังไงก็ตามตอนนี้เราได้เห็นรอยยิ้มของลิซ่าแล้วก็พลัง charisma ที่โชว์บนเวทีแล้วเนี่ยแสดงว่าลิซ่าของเราแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะครับ ไม่มีหวั่นไหว ไม่มีแบบแสดงสีหน้าที่เป็นกังวลออกมาเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้อัปเดตได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ